มาขับรถนอกเมืองนะทุกคนแม่โทมัสพาออกมา เดินเล่นนะพาเพื่อนๆทุกคนออกมาเดินเล่นกับแม่โทมัสมาขับรถชมวิวอะทุกคนวันนี้มีแสงแดดนะ แดดดีกับเพื่อนๆแม่โทมัสจะให้ดูวิวทะเลสาบนะทุกคน เนี่ยแม่โทมัสก็จะมาที่ทะเลสาบเนี่ยทุกคนมาเดินเล่นนะ ชมวิววิวสวยมากอะเพื่อนๆวันนี้มีแสงแดดนะเมื่อวานนี้ก็มีแสงแดด แต่วันนี้แสงแดดนี่จะแจ่มกว่าทุกวันนะทุกคน เนี่ยทุกคน ทะเลสาบฮอปเปนซี ถึงแล้วนะทุกคนข้างหน้า เดี๋ยวแม่โทมัส จะหาที่จอดรถแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่ทะเลสาบให้เพื่อนๆดูอะทุกคนนะ สวยงามมากอะเมืองฟึสเซน ตอนนี้ เราอยู่ที่ฮอปเฟนซีนะ วิวทะเลสาบวันนี้คนเยอะมากเลยทุกคน แม่โทมัสคิดว่าไม่มีคนนะเนี่ย หาที่จอดรถตรงไหนได้เนี่ย Phannee แม่โทมัส family อะ สวัสดีนะทุกคนแม่โทมัส ออกมาเดินเล่นนะทุกคนกะว่าจะไปเดินเล่นที่ทะเลสาบฮอปเปนซี แต่ทีนี้ว่าที่จอดรถนะไม่มีนะทุกคน แน่นอะ สองข้างทางก็แน่นแล้วก็ ร้านอาหารก็แน่นร้านกาแฟแม่โทมัสเลยแม่อะเลยขับรถ เข้ามาทางในเมือง ก็มาเดินเล่นในเมือง มากินกาแฟดูเสียทุกคน วันนี้อากาศดีนะ คนก็จะนั่งกินกาแฟกันอะ จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหมถ้าที่เยอรมัน มีแสงแดดคนเขาก็จะเยอะนะ ออกมานั่งกันอะ อันนี้ก็ จะเดินดูร้านกาแฟนะเพื่อนๆ แล้วก็จะ กลับบ้านโอเคนะ แม่โทมัส ขอตัวเดินหาร้านกาแฟก่อนแล้วแม่โทมัสก็จะนั่งกิน คนเยอะค่ะเพื่อนๆ หิมะไม่มีก็ มีแสงแดดคนก็ออกมานะ เดี๋ยวยังไงไปหากาแฟดื่มกับแม่โทมัสอะทุกคน คนเยอะนะเพื่อนๆ แม่โทมัสเข้ามาแล้วนะทุกคนในร้านอาหารแม่โทมัสจะ ร้านกาแฟแม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศ ร้านนี้แม่โทมัสมาบ่อยนะเพื่อนๆนะ บรรยากาศรอบนอกนะทุกคน โทมัส กิน เนี่ยนะ Pfannkuchen กับอาหารว่างกับกาแฟค่ะเพื่อนๆกินกับแม่โทมัสนะวันนี้ร้านอาหารทุกร้าน คนแน่นนะทุกคนหาที่นั่งไม่มีนะ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆแม่โทมัสกินแล้วก็ ก็จะไปเดินหน่อยนึงก็จะกลับบ้านนะเพื่อนๆ คนแน่นนะแม่โทมัสเวียนหัว กินกับแม่นะทุกคน กินกับแม่โทมัสนะทุกคน แม่โทมัสดูให้ดูบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศด้านนอกคนก็จะเดินนะทุกคนเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆมากินกับแม่โทมัส Pfannkuchen นะง่ายๆครับเนี่ยกินไปแล้วลืมเปิดกล้องนะทุกคนตะกี้เนี่ยนั่งพูดคนเดียวอยู่ ไม่รู้เป็นอะไรวันเนี้ย คนเยอะอะร้านเนี่ย ก็เลยวุ่นวายเพื่อนโอเคนะแม่โทมัสขอตัวกินแล้วแม่โทมัสก็จะกลับบ้านนะทุกคน เพราะอากาศข้างนอกเริ่มจะหนาวแล้วฝากเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยนะคะ ช่อง Phannee แม่โทมัส family อ่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสนะคะ คลิปนี้ เอาขนม Pfannkuchen มาฝากเพื่อนๆทุกคน กินกับแม่โทมัส กินไม่หมดเช่นเคยอะทุกคน แต่แม่โทมัสจะฝืนกินขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ